กระทรวงสาธารณสุขปรับกฎระเบียบ การเลื่อนขั้นข้าราชการสาธารณสุขมีอะไรเปลี่ยนแปลง กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข ได้มีการปรับแผนการบริหารอัตราว่างของข้าราชการสาธารณสุข โดยออกหนังสือแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด และผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 1 ถึง 12 เกี่ยวกับการใช้ตำแหน่งว่าง และการคัดเลือกข้าราชการเพื่อเลื่อนขั้นแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับชำนาญการพิเศษ และระดับเชี่ยวชาญ ซี8 ซี9 นโยบายนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป แต่ที่น่าสนใจคือการปรับเปลี่ยนนี้มาพร้อมกับการชะลอการใช้ตำแหน่งข้าราชการชั่วคราว โดยไม่ระบุระยะเวลานโยบายนี้จะส่งผลต่อการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลภายในกระทรวงอย่างไร จะมีการคัดเลือกข้าราชการในการเลื่อนขั้นแต่งตั้งด้วยวิธีใดบ้าง และสิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อบริการสาธารณสุขให้กับประชาชนอย่างไร นโยบายนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข สป.กระทรวงสาธารณสุข ขอปรับแผนการปฏิบัติงานตามแนวทางการบริหารอัตราว่างของสป.กระทรวงสาธารณสุข เป็นการเฉพาะคราวประจำปีงบประมาณ 2569 เพื่อให้มีบุคลากรในการควบคุมกำกับติดตาม และบริหารจัดการเป็นไปอย่างต่อเนื่องเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ นโยบายนี้ยังมาพร้อมกับคำสั่งกำหนดเขตสุขภาพและมอบหมาย ให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข และรักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขปฏิบัติงานในเขตสุขภาพ จุดที่คนใหญ่ที่สุดคงพลาดคือการเปลี่ยนแปลงนี้อาจส่งผลต่อโอกาสในการเลื่อนขั้นของข้าราชการสาธารณสุขบางกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในระดับตำแหน่งที่ต่ำกว่านโยบายนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลภายในกระทรวงหรือไม่ หรือจะเป็นเพียงการชะลอโอกาสของข้าราชการที่มีศักยภาพ ข้อมูลเพิ่มเติม Movement https://www.recovery.info/movement กระทรวงสาธารณสุข https://www.recovery.info/topics/%e0% b8% aa %e0% b8% 98 การใช้ตำแหน่งว่าง https://www.recovery.info topics e0 b8 81 e0 b8 b2 e0 b8 a3 e0 b9 83 e0 b8 8 a e0 b9 89 e0 b8 95 e0 b8 b3 e0 b9 81 e0 b8 ab e0 b8 99 e0 b9 88 e0 b8 87 e0 b8 a7 e0 b9 88 e0 b8 b2 e0 b8 87 การคัดเลือกข้าราชการ https://www.recovery.info topics e0b8 81 e0b8 b2 e0b8 a3 e0b8 84 e0b8 b1 e0b8 94 e0b9 80 e0b8 a5 e0b8 b7 e0b8 8 e0b8 81 e0b8 82 e0b9 89 e0b8 b2 e0b8 a3 e0b8 b2 e0b8 8 a e0b8 81 e0b8 b2 e0b8 a3 คุณคิดยังไงกับนโยบายนี้ คุณเห็นด้วยกับการปรับเปลี่ยนนี้หรือไม่ มีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ มาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ